สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวก็มีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปแบบง่ายๆมาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2ค่ะ จำนวน4เส้นนะคะ ความยาวที่แม่เหมียวใช้นะคะ เส้นละ30เซนติเมตรนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ วัดให้ได้10เซนติเมตรนะคะ แล้วก็พับครึ่งลงไปนะคะ พับลงไปนะคะ เส้นที่1เป็นฐานนะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นสั้นอยู่ด้านบนเสมอนะคะ เส้นที่2ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ คล้องเส้นที่1ลงไป เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่3ค่ะ จับตรงรอยพับคล้องเส้นที่2ลงไป ท้ายนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาตรงกลางนะคะ ของเส้นที่1นะคะ แล้วเราก็ดึงนะคะเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ เพื่อทำการรวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่3นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่เหรียญค่ะ เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราพับลงมาด้านล่าง เส้นสั้นนะคะ จากขวามือเราพับไปที่ซ้ายมือ เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างนะคะ สอดขึ้นไปด้านบน เส้นสุดท้ายนะคะ จากซ้ายมือนะคะ สอดมานะคะ ทางขวามือ แล้วสอดเข้ามาตรงกลางนะคะ ของเส้นที่1ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พลิกกลับด้าน เส้นสั้นนะคะ จากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่าง เส้นสั้นนะคะ จากขวามือเราสอดไปที่ซ้ายมือ เส้นสั้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบน เส้นสั้นนะคะ จากซ้ายนะคะ ก็สอดไปที่ขวามือค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือ แล้วสอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ แล้วดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดมาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ แล้วเราดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดไปทางขวามือนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะ สอดลงไปที่ฐานเลยนะคะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างจับปลายริบบิ้นนะคะบิดไปทางขวามือจับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะที่ฐานแล้วดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับขึ้นไปด้านบนนะคะ จับริบบิ้นนะคะม้วนกลับลงมาด้านล่าง แล้วเราก็จับริบบิ้นนะคะ จับที่ปลายริบบิ้นนะคะบิดเข้าไปด้านในอีกหนึ่งรอบนะคะ สรุปว่าเป็น2กลวยนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นออกมาอยู่ด้านล่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราดึงให้กระชับเลยนะคะ นี่นะคะเราจะได้ลักษณะแบบนี้นะ เส้นต่อไปค่ะ จับริบบิ้นนะคะ จับริบบิ้นนะคะวนขึ้นไปด้านบนหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะบิดเข้าไปด้านในนะคะอีกหนึ่งรอบนะ เป็น2รอบนะคะแล้วสอดลงไปนะคะ สอดลงไปนะคะที่เส้นของฐานนะคะ ปลายริบบิ้นจะออกมาอยู่ด้านล่างนะคะเราดึงให้กระชับค่ะ เราได้2อันแล้วนะคะ เส้นต่อไปค่ะจับริบบิ้นนะคะวนขึ้นไปด้านบนนะคะ1รอบ จับปลายริบบิ้นนะคะ บิดเข้าไปด้านในอีก1รอบนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นออกมาอยู่ด้านล่างนะคะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะจับริบบิ้นนะคะ พับ1รอบนะคะ จับปลายริบบิ้นบิดเข้าไปอีก1รอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะต่อไปเป็นการสอดเก็บตามลายเส้นนะคะ เส้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่าง เส้นจากขวามือเราสอดไปที่ซ้ายมือ เส้นจากข้างล่างนะคะ สอดขึ้นไปด้านบน เส้นต่อไปนะคะ จากซ้ายนะคะ เราก็สอดไปที่ขวามือ แล้วเราดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของแม่เหมียว เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ